เริ่มแพง ดอกละพันละ เอาเรื่องปืนแถวแรก ไป400แถว2มา คูณ12ยาวไป448ยาวไป คูณ15สวยงามเลยดอกนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก่อนที่เราอยู่กันในเกม Battlegrounds Royale อะ ของค่าย PG ก็วันนี้ผมมีทุนมา 1,000 นะ เดี๋ยวมาจัด Battlegrounds กันดีกว่า ของค่าย PG มีมา 1,000 ตารางการจ่ายก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เกมนี้ผมเคยเล่นแตกไว้นะ แต่วันนี้เรากลับมาย้ำกันดีกว่า มีมัน 1,000 จะจบเท่าไหร่ มาลุ้นกันดีกว่า โอเค เปิดมาก่อนเลย309ได้อยู่ ถือว่ามีทรง เฮ้ย scatter ขอตัวเดียว ลงมาหน่อย ขอพี่เกมหน่อยยังไม่มาว่ะ ไม่เป็นไร เราเพิ่งเริ่ม ลุ้นกันต่อไป ยังไงเล็งแม่นๆ combo ไป ยังเข้าอยู่ ยาวไป คูณ4ไป สวยงาม คูณ5ต่อเลย เหมาแผง ยังไง วายสวย คูณ7ไป77 400แล้วว่ะ โอเค combo ดอกนี้432เฮ้ยถือว่าแจ่มอยู่ ไหลอยู่นะ มาเราไล่ bet เลย bet 20ทุนเราเพิ่มแล้ว ขอไล่ bet หน่อย มันไหลดีอยู่นะไม่ต้องห่วง ตัวผู้หญิงสวยงาม ไหลยับยับเลยว่ะวันนี้ ไหลยาวไปเพื่อน700โอเค บวกมาเรื่อยๆเลย ถือบวกยับกันไหม ยังไงคูณ3ไวมา ตัวผู้ชายยาวๆเลย แถว2สวยงามเลย มาดิ คอมโบยาวไป คูณ9ไหม คูณ10สวยงาม490เอาเรื่องอยู่ จบคูณ12ไหลจัด โอเควันนี้ไหลดีเลย 1,300มา ไล่ bet เลย ทุนมาก็ต้องเพิ่ม bet 30แล้วดอกนี้ สวยงามเลย213ยังไงกล่องพยาบาล แถวแรกมา210 combo ยาวไป180คูณ8สวยงามวายแถว2แถวแรกมาคูณ9ยังไง จบคอมโบ 1,500 เฮ้ยดอกนี้เอาเรื่อง เริ่มมาละ ไหลมันจัดเลย เราบวกมา 5,000 ละ ยังไงขอเล่น free game หน่อย เป็น30แล้วมาว่ะ free game เป็น30มาจนได้ ดูดิ จะแจ๋วหรือเปล่า จะไหลเหมือนข้างนอกไหม เดี๋ยวมันลุ้นกันดีกว่า เหลือ6รอบ คูณ3อยู่นะ เป๋าแผงไป ไว้แถว2ยาวเลย ไม่มาต่อวะ ได้มา200ยังไงกล่องกระสุน โอ้โหไม่ไหลว่ะ คูณ7ได้ปืน แถว2มา คูณ9แล้วตอนนี้ เริ่มแพง ดอกละพันละ เอาเรื่องปืนแถวแรก ไป400แถว2มา คูณ12ยาวไป448ยาวไป คูณ15สวยงามเลยดอกนี้ ข้างในก็ไหลเนี่ย ทำเป็นเล่น 2,700 7,900แล้ววะ ยังไง จะจบเท่าไหร่ เหลืออีก2รอบ แล้วเหมายกแผงไป คูณ15ได้มา 1,600คูณ17แล้วดอกนี้153คูณ18 1,800ดอกนี้โอ้โหหนักเอาเรื่อง ไหลโคตรมันเลยนะเฮ้ยวันนี้ไหลจัดเลย เหลืออีกรอบเดียว มีแถมไหม ขอนิดนึง ขอจบหมื่น แตกหมื่นก็จบเลย โอ้โหวาย ว้าวด้วย โหจบเลย 5,000ไข่นิดนึงอะ ขอนิดนึง โอเค เลขสวยละพอเอาแค่นี้ดีกว่าไม่โลภนะเดี๋ยวจะลดเอา โอเคแตกมา 9,900 ถือว่าจำเลย ไหลมันจัด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย